ท่านสาธุชนพุทบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนบิจฑ์ส,สมณเณรทั้งหลายเวลานี้ก็ปรากฏว่าเห็นี่ถึงเวลาสามทุ่มครึ่งเป็นฟังพระสูตรภายในคือว่าเป็นเพื่อนก่อนนอนการฟังบรรดาท่านทั้งหลายฟังเรื่องก็เพลิดเพลินนอกจากนั้นในท้องเรื่องก็มีธรรมะไปในตัวเสร็จ ตอนท้ายถ้าโอกาสมีก็จะสรุปธรรมะนิดหน่อยในเวลาที่ท่านทั้งหลายฟังท่านจะนั่งท่านจะเดินท่านจะยืนท่านจะนอนก็ได้ถ้านอนถ้าบ่าเอินฟังแล้วก็หลับก็ดีใหญ่ถ้าฟังไม่ทันจบมีความเพลิดเพลินจิตรวบรวมจิตรวบรวมตัวเข้ามาเมื่อจิตละเอียดถึงฌานก็ตัดหลับทันที ถ้าได้หลับต่การอย่างนี้ถือว่าเวลาหลับทรงชันนั้นทรงชันนั้นตลอดเวลาก็มีประโยชน์ใหญ่เป็นนะว่าฟังเรื่องกันต่อไปเป็นเพื่อนก่อนนอนและก่อนหลับเรื่องราในตอนนี้ก็เป็นเรื่องของเมืองพาราณสีตามเดิมเพราะไหนๆก็พูดกันมาที่เรื่องพาราณสีเรื่องติดต่อกันคือเป็นเรื่องของพระเจ้าประเสริฐในทโศลองเดียวกัน หลังจากเมื่อพระนางมาริกาต้องตายจากความเป็นคนเขาเรียกในภาษาบาลีท่านเรียกว่าจุติเพื่อกาลังกตวาถึงกาละที่ต้องไปคำว่ <c oughs> า,าตายในที่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานี้ก็มีข่าวหนาหูว่าตายแล้วไม่เกิดสวรรค์นรกไม่มี ในวันที่เข้าไปชุมพุทธสมาคมที่วัดท่าสูงเมื่อเดือนธันวาคม2526ก็มีท่านหนึ่งมานั่งคุยกันท่านบอกว่าเดิมทีเดียวท่านเชื่อว่านรกมีสวรรค์มีแต่ว่ามาในตอนนี้ท่านพบคณาจารย์ที่มีความสำคัญท่านยืนยันว่าสวรรค์ไม่มีนรกไม่มี ท่านก็นเลยบอกว่าผมก็เลยเข้าใจว่าไม่มีแน่และเวลานี้ก็ยังฝังใจอยู่ว่าสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีเสียงชั้นนี้มีหนาหูมากบรรดาท่านพุทธบริษัทนั่นถือว่าเป็นเรื่องความคิดเห็นก็แต่ละบุคคลเราก็ไม่ตำหนิกันเพราะการตำหนิกันไม่ได้เพราะกฎคุณกรรมมีอยู่ขณะใดที่กรรมที่เป็นกุศลให้ผล ขนะนั้นจะมีความเห็นถูกอยู่เสมอถ้าขณะใดถ้าก,กรรมที่เป็นอกุศลให้ผลครอบงำจิตแล้วก็มีความเห็นผิดตลอดเวลาเป็นเรื่องก็แต่ระบ,บุคคลถ้าคนที่เกิดมาในโลกนี้มีคติไม่เสมอกันก็ของดไว้เรื่องธรรมะมาเล่าเรื่องกันต่อไปว่าพระเจ้าประสิที่โกศล เมื่อพระนางมาริกาเทวีที่วงคตแล้วหลังจากนั้นก็ตั้งใจว่าจะทำความสนิทสนองพระองค์สมเด็จพระบระทีแก้วคือพระพุทธเจ้าให้มากขึ้นจึงได้ไปขอหญิงคนหนึ่งในกรุงรบินพัทซึ่งเป็นพระญาติของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเจ้าเหมือนกันท่านผู้นี้มีนามว่าพระนางรูปนันธา ความวารูปบรรทาก็มีรูปที่บันเทิงใครเห็น,นก็สดชื่นแสดงถึงความสวยงามท่านต้องเป็นคนสวยและมีจริยาน่ารักเป็นลูกเจ้าสมัยนั้นเจ้าถือตัวว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นคนสูงสุดต้องมีการประพฤติปฏิบัติด,ดีมีการสบงบเยงี่ยมเจียมตัวให้สมเป็นคุณลสตรี เมื่อไปขอพระนางนรูปนันธามารูปนันธามาแล้วในเวลาใดที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสเสด็จเมืองพาราณสีพระนางนรูปนันธาก็ไม่ยอมไปฟังเทศพระพุทธเจ้าหรือว่าไม่ยอมไปเฝ้าไม่ยอมไปพบพระพุทธเจ้าเพราะว่านางมีความเข้าใจตามข่าวที่ชาวบ้านเขาพูดว่าพระเจ้าพี่นิติในรูปสวย คือนั่นหมายความว่าไม่ชอบคนสวยชอบติรูปว่ารูปนี่มันไม่ดีรูปมีสภาพสุกปรกมีโสโครกอย่างในกายยฆตานุสติกรรมฐานว่าร่างกายประกอบด้วยการสามที่สองมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้นแล้วก็เป็นอสุปกรรมฐานในการสามทีสองของคนก็ดีของสัตว์ก็ดี ไม่มีอะไรสะอาดมันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกข้างในเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจาระปัสสาวะเป็นต้นที่คนเรารังเกียดในความสกปรกภายในก็ซึมออกมาข้างนอกเป็นเหื่อเป็นใครเราก็รังเกียจผมที่ว่างามก็งามไม่จริงถ้าไม่สะไม่สางประเดี๋ยวก็เหม็น ทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงติรูปอย่างนี้พนางเข้าใจผิดคือความจริงองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรพูดตามความเป็นจริงตรัสตามความเป็นจริง,งนั้นยอดหญิงดูบันทาจึงไม่ยอมไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแลาไม่ยอมไปฟังเทศเพราะข่าวเล่าลือว่าพระเจ้าพี่เนี่ชอบติรูปติความสวยงาม ในครั้งหนึ่งเมื่อพระสมเด็จรมมรพระสัมมาพุทธเจ้าทรงเสด็จไปพระเจ้าปฏินปเสนที่โกศลก็ทรงชวนพระนางรูปน,นันธาให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระราชวิทยานพระพุทธเจ้าพักในนั้นพระนางรูปนันธาก็ไม่ยอมไปพระเจ้าปเสนที่โกศลย,ยู่ในหาวบ่ายหวังจะระนางรูปนันธาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไปฟังเทศ หวังความสนิทสนมจึงให้นักแต่งกลอนแต่งบทกลอนบทหนึ่งพรรณนาความสวยสดงงามของพระราชุทยานจัดว่าจัดให้เป็นคำเป็นคำขับร้องและบรรดาให้หญิงทั้งหลายที่ปฏิบัติพน,นางรูปนันทาอยู่ขับล้อมกล่องพน,นางรูปนันทาทุกวัน ให้ร้องบทประพันธ์ที่ประพันธ์ความงามของพระราชจุลยานในเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาพระราหันมากด็ดีพระราชจุลยานนี้แต่งสวยสดงามเหมือนกัสวนสวรรค์จะทเทียบกันได้ก็เหมือนกับสวนของพระนางรูปนันธาในสวรรค์ชั้นดาวดึมสเทเวโลกเป็นอันว่า สวนอันทวันนะที่สวนตาวดึงสติวโลกพรรน,นางรูปนันทาฟังทุกวันพวกขับพวกร้องก็ขับให้ฟังทุกวันชักแปลกใจยังได้สามบรรดาสาวทั้งหลายแล้วนั้นว่าสวนที่เธอบรรยายมาเนี่ยในคำร้องอยากจะทราบว่าเป็นสวนที่ไหน บรรดาหญิงทั้งหลายก็กราบทูลว่าสวนที่กล่าวนี้ที่บรรณาความงามนี้ก็คือเป็นพระราชยานของพระเจ้าแม่นั่นเองคืออยู่ในพระราชฐานนี้ที่องค์สมเด็จพระมหาวุณีทรงประทับและปรากฏว่าพระราชาทรงจัดสร้ความสวยสดงงามเป็นกรณีพิเศษเหมือนกับสวนสวรรค์ ุคนใดเดินเข้าไปในเขตนั้นอดที่จะหลงความงามไม่ได้เป็นนั้นว่าพระนางรูปนันทาเป็นคนสวยเมื่อเขาพรรนาเึงความสวยสดงงามของของพระราชจุลทยานคือสวนก็อยากจะไปชมสวนแต่ถ้าว่าการไปชมสวนก็ต้องไปเจอพระพุทธเจ้าที่นั่น้นความต้องการมันมีขึ้นมาก ในคืนวันหนึ่งจึงกราบทูลพระเจ้าประเสริฐในที่กศุพระราชสวามีทราบว่าพรุ่งนี้อยากจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่บอกว่าไปชมสวนเฉยๆก็เกรงว่าพระราชสวามีจะทำหนีพระเจ้าประเสริฐในที่กศุสุไม่ควาาทราบความต้องการก็ดีใจมาก ในตอนรุ่งคึนเช้ายังจัดสั่งกระบวนกองเกติยศเป็นกรณีพิเศษเต็มอัตราการสนเด็จของพระราชาเพื่อพระนางรูปนันธาเ <c oughs> <c oughs> มื่อกองเกติยศเสร็จถึงเวลาพระนางรูปนันธาก็สนเดพร้อมกับพระเจ้าประเสิทิโกศลเมื่อไปถึงพระราชจิทยานปรากฏว่าเวลานั้นคนเต็ม พระกมากคนกนมากฟังเทศเจะองค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคเจ้าือเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าคุณจะทราบการบรรลุมรรคผลของมนางรูปรนันธายอยู่ก่อนเรื่องนี้ยอมตกอยู่ในข่ายพระในข่ายพระยานขององค์สมเด็จพระชินนวรเป็นปกติในเวลาเช้ามดืดเมื่อทราบว่าพระน้องนางจะเสด็จในการเสด็จมาของพระน้องนาง ก็ต้องการจะสมความงามของสวนแต่เมื่อมาแล้วโดยบัญญาิก็ต้องนั่งฟังเทศแต่ถ้าไม่เทศก่อนเธออาจจะถือโอกาสมาคุยสองสาคำแล้วก็ลาไปชมสวนก็ได้ฉะนั้นองค์สมเด็จไปจอมไตรนี่ทรงนั่งเทศเสียก่อนก่อนที่บรรนางจะ,สะเสด็จไปถึง เมื่อพระน,นางกับพระเจ้าประเสริฐนธิกโกศลไปถึงคนก็นั่งเต็มด้วยมันญ,ญาติที่จริยาอันดีงามของพระน,นางและพระเจ้าประเสริฐนธิกโกศลท่านเสด็จไปในคราวนั้นถือว่าเสด็จไปในฐานะของทายกทายิกาเท่านั้นไม่ใช่เสด็จไปพ่อพระเจ้าในฐานะของกษัตริย์เพราะใครใครจะต้องลุกให้พระองค์เข้าไปลีกเข้าไปไม่ใช่อย่างนั้น เพืนคนที่เฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ก่อนแล้วนะเขาจะไม่ลกตามลำเบียบเขาถือว่าพระพุทธเจ้าใหญ่กว่าพระราชาพระราชาก็ส่งเคารพในพระพุทธเจ้านั้นท่านยังนำาอาพระนางรูปรันทานนั่งท้ายบริษัทคำว่าท้ายบริษัทก็หมายถึงว่านั่งอยู่ข้างหลังเขานั่งอยู่แล้วก็นั่งต่อออกมา เวลานั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า <c> จ <oughs> ึงได้ทรงดรมิตรหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งมีความสาวอายุน้อยกว่าพระนางรูปนันธาแล้วก็มีความสวยสดงดงามกว่าพระนางรูปนันธามากยืนถวายงานพัดคือพระพุทธเจ้าเทศนางก็นั่งพัดนึยืนพัดอยูใ่ใกล้ นางรูปนันธามองไปก็แปลกใจว่าตามข่าวที่ชาวบ้านเขาเล่าลือกันว่าพระเจ้าพี่ย่อมติในรูปติในความสวยสดงดงามของคนรวมความว่าไม่ชอบใจคนที่มีรูปสวยแต่ทำไมหญิงสาวคนนี้สาวกว่าเราและก็สวยกว่าเรา ยืนถวายงานพระคือโบกพระต้แก่กองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระเจ้าพีได้ก็แ,แสดงว่าข่าวเล่าลือนี้ไม่เป็นความจริงเ <c oughs> มื่อความดำหริอย่างนี้เกิดขึ้นทำให้เจ้าหญิงโพดเดโสมคลายมณนิทิิลงคลายความไม่พอใจลงที่เขาถือว่าลือว่าพระเจ้าพี่ไปอย่างนั้นความจริงไม่ใช่ เนื้อแท้จริงๆหญิงคนนี้สวยกว่าเราท่านก็ไม่รังเกียจเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าพน,น้องนางคลายมณนิท,ทิแบบนี้แล้วองค์สมเด็จพระประทีแก้วมือลาจะเทศก็พันนาที่ร่างกายของคนเพราะร่างกายของคนเนี่ยเปลี่ยนจังหาความเที่ยงไม่ได้เกิดจากมาใหม่ๆเป็นเด็กแล้วก็เติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาว หลังจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวพร้อมมูลบริบูรณ์แล้วเต็มอัตราร่างกายก็ค่อยๆร่วงโรยลงตอนนี้ปรากฏว่าภาพคุงหญิงสาวคนนั้นก็ร่วงโรยลงค่อยๆเศร้าหมองลงทีละน้อยๆตามกระแสพระสัทธ,ธรรมเทศนาขพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงแต่เทศต่อไป เมื่อลงล่วงโรยทียน้อยน้อยทั้งวัยกลางคนความสวยสดงดงามก็สลายตัวไปเมืยอได้ความเศร้าหมองหญิงคนนั้นก็กลายเป็นหญิงกลางคนต่อไปองค์สมเด็จพระททพลตก็กล่าวว่าจากวัยกลางคนก็เริ่มเป็นคนแก่ผมแสดงก,การก่อนนั่นคือผมจากดำสนิทเริ่มค่อยๆขาวบางเส้น หญิงนั่นก็มีผ้าปีกันแต่ที่สุดก็ขาวทั้งหมดเป็นดอกเราแก่มากหญิงคนนั้นก็ผมขาวพโพลนหมดต่อไปหนังก็เหี่ยวหน้าก็ย่นหลังก็ค่อมเอาอะไรดีไม่ได้หญิงคนนั้นอ,อะไรแก่ไปตามนั้นพระนางรูปนันธาดูไปก็แปลกใจว่าหญิงคนนี้มา,มา,มามใหม่ๆเธอสาวกว่าเราและก็สวยกว่าเรา เวลานี้กลายเป็นคนแก่ความสวยจาสลายตัวคนแก่หาความสวยไม่ได้เก <c oughs> ยเลยมาทึกตังร่้นนึกถึงร่างกายของบรรนางบ้างเมื่อหญิงคนนี้อายุน้อยกว่าเราวัยเปลี่ยนเด็วขนาดนี้ร่างกายของเรานี้ก็มีสภาพเหมือนเธอต่อไปเบื้องหน้าเราก็ต้องแก่เช่นนี้เหมือนกันในท่านสวยจะลืมแก่ หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพุทธนเห็นว่าจิตเขา่าน้องหญิงคลายมานะคลายติดในรูปโฉมรู้สึกตัวอย่าสุดโสมตามนั้นตามกฎธ,ธรรมดาสมเด็จพระสัมมามสัมพุทธเจ้าก็ทรงเทศว่าต่อไปจากความแก่ก็คือความตายเมื่อพูดถึงความตายหญิงเขาก็ล้มพึงงมาตายสนิทอันนั้นเห็นก็แปลกใจไอ้ที่มันยังไง เมกี้ยังเป็นสาวยังดีอยู่ตอนนี้ไปแก่แก่แล้วก็ตายตายแล้วหมดสิ้นลมปราณหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจิตตมายก็ตัดว่าเมื่อตายแล้ว <c oughs> ร่างกายก็คลายความทรงตัวธาตุลมหมดไปธาตุไฟดับเลือต่ธาตุน้ำก็ธาตุดินดินก็สู้น้ำไม่ได้น้ำละลายดินความเปิดเน่าก็ปรายกฏ หญิงคนนั้นก็ขึ้นเอือดมีความกลวยน่าปลายกดน้ำเหลืองไหลว่านางดูแล้วตกใจว่าเออร่างกายของคนเป็นอย่างนี้เราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันและองค์สมเด็จพระพักตร์วังก็ตัดว่าหลังจะนั่นน้ําแห้งไปมีเหลือแต่หนังุงกระดูกภาพหญิงนั้นก็เป็นอย่างนั้นต่อไปหนังหายไปเหลือแต่กระดูกหญิงคนนั้นเหลือแต่โครงกระดูกต่อไปโครงกระดูกที่เกาะกันก็หลุดจากกันเป็นท่อนเป็นตอ,อนก็หลุดอีก และต่อไปกระดูกทั้งหลายก็แตกละเอียดเรียรายจมดินจมสายไปพระนางรูปนันทายพิจารณาตามกระแสะพระสัทธมเทศนาถ้าดูภาพของหญิงนั้นมีความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี้เป็นอนิจจังมันหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้เมื่อทรงสภาพอยู่ความแก่คืบคลายเข้ามามันก็เป็นทุกข์ ร่างกายไม่กระปรีก้กระเปร่าเหมือนเดิมทําทุกอย่างก็ยากกําลังก็น้อยหูก็ฝ้าตาก็ฝังในที่สุดถ้าความป่วยไข่ไม่สมบายเกิดกับเราเราก็มีแต่ความทุกข์ตัวทุกข์จากความแก่ทุกข์จากความป่วยมันก็เกิดขึ้นในที่สุดสภาพชีวิตของเรานี้ก็จะตายมนหญิงคนนั้นฉะนั้นการทรงชีวิตนี่ไม่ใช่ของดี การเกิดมาเป็นคนคิดว่าเป็นของดีแต่ความจริงไม่ใช่มันไม่ใช่ของดีมันกลายเป็นปัจจัยหาความทุกข์เมื่อนางพิจารณาตามนี้แล้วจิตก็บพ้นจากอาสวะโดยคิดว่าการเกิดเป็นของไม่ดีแน่ทางที่ดีก็ตามกระแสวสัทธรรมติสนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรุปตอนท้ายว่าคนถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะก็เอาแน่นอนไม่ได้ <c oughs> ชาตินี้เป็นคนชาติหน้าอาจจะเป็นเทวดาหรือพรหมก็ได้ถ้าจิตดีจิตสะอาดจ,จากกิเลสอารมณ์ผ่องใสน,น้อมอยู่ในกุศลอยู่เสมอแต่กําลังใจของคนน้อมไปในอกุศลอาจจะเป็นสัตว์นรกเป็นเป็ดเป็นสุรกายเป็นสัติฉันก็ได้ถ้าม,มาเป็นคนอาจจะเป็นคนชั่นเลวมีความลำบากมากกว่าเวลานี้ก็ได้ จุดหมายปลายทานที่มีความสุขจริงนั่นคือนิพพานเมื่อองค์สมเด็จพระจิตตมานตัดอย่างนี้พระน,นางบุบันันทาก็มีความจิตปรารถนาอยากจะได้นิพพานกำลังใจเวลานั้นตัดความพอใจในร่างกายเด็ดขาดองค์สมเด็จพระบรมโลก,กนาถทรงทราบว่าเวลานี้พน,นางลูบนันทาเป็นพระอาหัรต์แล้วสมเด็จพระบรัณฑแก้วก็จการโมทนา ก็โมทนาคลุมไปทุกคนทุกคนก็มีความชื่นใจเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสัญดาเทศจบชาวบ้านก็ลากลับกราบถวายบังคมลาลากลับพระก็กลับเข้าที่ชาวบ้านก็กลับบ้านแต่พระนางรูปนันทานี้นั่งเฉย ไม่กลับบ้านไม่กลับไม่ชวนพระราชากลับพระราชฐานกลับเข้าไปใกล้องค์สมเด็จพระจิตตมานถวายบังคมแล้วก็นั่งนิ่งอยู่พระราชาคือพระเจ้าประเสริฐในที่กุศลจึงเตือนสมเด็จพระนางคือพระโชมตรูว่าเวลานี้คนเข้าไปหมดแล้วขอน้องแก้วกลับพระราชนิเวศเถิด พรนันพนางรูปนันทายกนิ่งแล้วก็นมองหน้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาแต่ข้าพระเจ้าพระเจ้าประเผยในที่โกศลว่ามหาราชาขอถวายพระพรพระมหาบพิษพระราชสมภารเวลานี้พระนางรูปนันทาเป็นพระอรหันต์เส็จแล้วถ้าพระองค์อยากจะทราบว่าพระองค์ต้องการให้พระนางรูปนันทานิพพานวันนี้ ราจะให้ทรงมีชีวิตต่อไปถ้าต้องการให้ดิพานวันนี้ก็ให้บรรนางรูปันันทากลับพระราชนิเวศยังไงยังไงก็ต้องนิพานวันนี้แน่แต่หากว่าต้องการให้บรรนางรูปันันทามีชีวิตต่อไปแต่ต้องอยู่กันอย่างพระกับคนคือวรานางรูปนันทาจะต้องบวชเป็นพระคือเป็นพิสุณีจึงจะมีชีวิตอยู่ได้ต่อไป พระเจ้าประเสริฐที่กส่สรก็ตัดสินประไทยว่าการที่บรรนางรูปนันทาต้องนิพพานวันนี้ใจเราจะหายมากว่าเวเกินไปถ้าอยู่อย่างเป็นพระคือเป็นนางวิสุณีฐานะอันเกี่ยวข้องในฐานะสามีพัญญาจะขาดตอนก็ตามทีแต่ถ้าว่าก็ยังเห็นหน้ากันความสดชื่นความชื่นใจยังมีอยู่ แคนั้นพระเจ้าประเสน,นที่โกศลนยิ่งกราบทูลองค์สมเด็จพระบรม,มครูว,ว่าขอให้บรรนางรูปนันธาม,มีชีวิตต่อไปเถิดพระพุทธเจ้ขาข้าพระพุทธเจ้าขออนุญาตให้บรรนางรูปน,นันธาบวชพระเจ้าพระพุทธเจ้าจึงทรงปีพระวาจาตรัสว่าเอหิพิขุซึ่งแปลว่าเจ้าจงเป็นพิขุมาเถิดเท่านี้ ผ้าไตรจีวรที่สําเร็จไปฤทริตก็ลอยลงมาสวมกายขามนาลูปนาาันธาโดยไม่ต้องหม่มไม่ต้องหนู่มสวมเลยสําเร็จดฤทริตผมที่ยาวก็เลี่ยนเตียนเป็นผมโกนเป็นว่าพระนางได้เป็นพระราหันจบกิจพระพุทธศาสนาจัดว่ามีบุญพิเศษเป็นว่าเรื่องนี้จบตอนนี้แต่ความจริงเรื่องราวของพระเจ้าประเทศนที่โกศลไม่มีมาก เรื่องนี้มีความเกี่ยวพันกันจึงมาเล่าถู่กันฟังให้เป็นตอนเดียวกันเสียหมายความเป็นตับกันมาคือเรื่องราวของพระเจ้าประสณทในที่โกศลแต่ว่าน่าคิดที่พระเจ้าประสณทในที่โกศลช่วยคนให้เขาเป็นพระหนต์ได้ต่างเยอะแต่ว่าตัวท่านเองก็ไม่ได้เป็นพระหนตนพระโสดาบันก็ไม่ได้เป็น อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอาจจะสงสัยที่เป็นอย่างนี้เพราะโอองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าพระเจ้าประเสริฐนัที่โกศลนั้นปรารถนาพระโพธิญาณคือต้องการจะเป็นพระพุทธเจ้าในวันหน้าคนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าแต่เป็นสาวกไขไม่ได้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโปรดทราบ จะเจอพระพุทธเจ้าสักกี่องค์ก็ตามท่านผู้นั้นจะไม่มีโอกาสได้เป็นพระโสดาบันคือพระโสดาบันเป็นไม่ได้เบื้องสูงขึ้นไปก็เป็นไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะท่านที่ปรารถนาพระโพธิญาณน,นั้นก็จะต้องเป็นพระอาหารหันต์ต่อเมื่อบรรลุอภิเศษสมาสัมโพธิญาณคือสมัยที่ท่านจะเป็นพพุทธเจ้านั่นเอง เรื่องนี้ก็สแสดงให้ทราบว่ามีจุดจุดหนึ่ง <c oughs> ที่เขาเล่าลือกันว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์มันก็ไม่จริงนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพระนิพพานในความจริงไม่ใช่มีสภาพศูนย์แล้วก็จะมีพระสูตรสูตรหนึ่งที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันหน้าจะปรากฏภาวะพระนิพพานพอพระนิพพานเนี่ย มีแดนอีกแดนหนึ่งทางหากที่ยังไม่ทราบว่าจะใช้ศัพท์อะไรมันถูกต้องอยากจะใช้ศัพท์ลองไว้ก่อนว่าเป็นแดนทิพพิเศษคือทิพจากพรมก็ดีทิพจากเทวดาก็ดีจะมีการเคลื่อนไปไม่ทรงตัวตลอดการตลอดสมัยแต่ทิพย์ของวิถพานเนี่ยทรงทรงตัวตลอดการตลอดสมัยมีแต่ความสุข อันนี้จะมีในพระสูตรในพระธรรมบทกุฏนัยกายภาคหกต่ความจริงมีมาในที่หลายแหง่งเวลานี้เล่าเรื่องราวของภาคหกบ้างภาคหนึ่งบ้างภาคอื่นบ้างผสมประสมมิกันเป็นเรื่องราวของพระเจ้าประปนสิทธิ์ที่โกรธสนโดยเฉพาะใมองดูเวลาบรรดาทั้งพุทธบริษัททหลายโดยโทน,นาเวลาใกล้จะหมดจึงขอบรรดาสาวกโอคงสมเด็จพระบรมโยคต ที่เป็นพระก็ดีที่เป็นเลงก็ดีอมบาศกุบาชิกายก็ดีศึกษาการปฏิบัติทมดีพอสมควรแล้วเพื่อทำใดที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้นั่นคือความเป็นทิพย์ของจิตและมะโนมยิทธิท่านทำได้แล้วหมดความสงสัยตัดสินใจปฏิบัติตามคำองค์องค์งงสมเด็จพระจอมไตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างน้อยที่สุดอารมณ์ขงพระโสดาบันไปจำใจไว้เสมอ นั่งคืนหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายเปรการในสองไม่สงสัยความดีของพระเจา้าพระธรรมและพระอริยส,สงฆ์มีความมั่นใจในพระองค์เชื่อถือเคารพและวปริการในสามทรงสินตามฐานะให้บริสุทธิ์ผุดผ่องบปริการในสี่มีตัดสินใจไว้เสมอว่าชีวิตนี้เราไม่ต้องการอีก มนุสสโลกที่วโลกเรามาต้องการจุดต้องการมีจุดเดียวคือนิพพานอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพูดมากไปได้เทพจะหมดขออร,รัตวัฏเพียงนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผุนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี